แรกเราทีแรกเราก็
ใจ
มันเตี้ย
เอ๊ะ มันเตี้ย
มันไม่สู้
เออไม่สูง
พอ พอช่วงเจ็ดสิบวันขึ้นไปเนี่ย
อ่า มันพุ่งทะลุเลย
พอเราไม่ไม่มาดูสามสิบวันพอมาดูโอ้โห ทำไมพุ่งขึ้นขนาดนี้เลย
<laughs> โอ้นี่
แล้วดูมันมันจะมาเสมอเลยปะ
โอ้โห
เกษตรอินทรีย์ ช่วงแรกต้นเตี้ยอย่าตกใจ ช่วงตั้งท้องจะโตไวใหญ่มาก
โอ้
เมื่อมันจะโตช่วงนี้
เออมันจะพุ่ง
ช่วงเจ็ดสิบวันเนี่ย
มันจะพุ่งเลยนะ
มันจะพุ่ง
เออ
พริบตาเรียกว่าพอเราไม่มาดูสัก
อ่า
สามสี่วันเนี่ยพอลงมาดูโอ้โห
อ่า
ทีแรก
โอ้
ทีแรกใจ ทีแรกใจไม่เชื่อ
โอ้เนี่ยออกรวง
มันมาเสมอ
กำลังจะออกรวงเสมอ
นั่นแหละ
นะครับโอ้โหดูครับนี่ครับรวงข้าวครับ
ทางโน้นจะแชะนะ
นี่อย่างนี้เลยครับถ้าออกรวงสุกหมดเนี่ยนะ จะเหลืองอลามเต็มทุ่งขนาดไหนเนี่ย
นี่มันยังออกไม่หมดนะเนี่ย
เออออกไม่หมดอ่ะ
ข้าวกำลังเริ่มเรียกว่า
โอ้โห สะอาดเนาะ
แช่แช่
ไม่มีอีดีดอีเด้งเลยอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลยแล้วก็หญ้าก็ไม่เห็นเลย
ไม่มีเลย มันมีน้อย
เออแปลก
ข้าวเนี่ยก็มีแต่ไอ้นี่
อ่า
ไอ้
โอ้โห
ดอกข้าว
เออ
คอมมิวนิสต์แทบจะไม่มีเมื่อก่อนนะคอมมิวนิสต์ยังพังเลยนะเนี่ยพันเนี้ย
เลอ เลอโอ้โหดูคนนี้สิ หนาปึ๊ดเลยอ่ะไม่น่าเชื่อว่ามันจะงามขนาดนี้เนาะ
ก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมากระดี้ตัวตอนเจ็ดสิบวันว่าเนี่ย
โอ้โหเออมันมีไอ้เพี้ยไอ้เขาเรียกอะไรเนี่ยหนอน
ใบใบข้าว
หนอนใบขาวมาแต่มันกินไม่ได้
แต่ทีนี้ว่าทีนี้ว่าชีดมัน ชีดอะไรมันคลี่หมดเลยมันไม่มีตัวแล้วนะ
มันคลี่เออไม่มีตัว
มันไม่มีตัวแหละ
มันไม่ลงลึก
นั่นแหละมันไม่เนี่ยมันไม่มีตัวแหละ
เออเนี่ยนี่นี่ อ่าอ่า
เนี่ยเห็นปะ
เออมันกินไม่ได้แล้ววางไข่ไม่ได้แล้ว
มันคลาย มันคลายแล้วนะ
มันไปแล้ว
เนี่ย นั่นแหละมันไปแล้วมันไม่มีตัวแล้ว
เออ โอ้โหดีไหมอย่างเงี้ย
ดี
อ่าจากการประสบการณ์ที่เราทำนามา
<laughs> ก็ยังยังเดินเดินดูตอนที่ยาเราก็ว่าปีนี้ข้าวมันน่าผิดปกติ
<laughs> มันหนา
มันน่าผิดปกติ
เออนี่นี่นี่ รวงเยอะมากเลย ใช่ไหม
เยอะ
อือหือดูตรงนี้
เนี่ยเดี๋ยวให้ให้งอมงอมเดี๋ยวพอใต้น้ำนมแล้วนะ
น่ะ
จะโอ้โหไม่ต้องพูดเลย
<laughs> จะงามขนาดไหนเนี่ย
นู้นก็อันนู้นก็ทำไส้เคมีแต่เขาเขาทำก้อนประมาณสิบ
อืม
สิบต้องสิบสามวันอันนู้น
อืม โอ้โหนี่กี่ไร่เนี่ย
รวมไอ้นี่ด้วยมันสิบไร่
สิบไร่
รวมเขาครับ
โอ้โห
เนี่ยอันนี้แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง
หญ้าคอมมิวนิสต์หญ้าอะไรที่เขาเรียก
ยาคอมมิวนิสต์มันไม่มีแล้วนะ
เออที่ว่าเป็นไอหางใหญ่ๆยาวๆอ่ะ
นั่นแหละครับนั่นแหละไม่มีแหละ
ไม่มีแล้ว โอ้โหข้าวเราคุมมันไง
มันไม่มี
เออ
เนี่ยเนี่ยเห็นปะนานๆมันจะมีอย่างเงี้ย
เออ เออแต่ว่ามัน
เมื่อก้อนมันเยอะ
มันมันไม่โตคือมันมีแค่รวงเดียวนิดๆเออแล้วมันโผล่ไม่ได้
มันไม่โต นั่นแหละ
<laughs> ข้าวเราโตเกิน <laughs> คุมหญ้าหมดเลย
แต่ แต่ตอนแรกๆนะใครเห็นก็ว่ามันไม่โตผมก็ว่าตัวผมเองผมก็ว่า
นะ คิดว่าไม่โต
ไม่ไม่โต
ใช่
ทีนี้ยังน่ะชอบเข้ามาดูอยู่เที่ยวเขาก็บอก เดี๋ยวท่านต้องดูตอนช่วงระยะเจ็ดสิบวัน
ตอนที่มันออกรวงอ่าเจ็ดสิบวัน
เขาบอกเดี๋ยวมันจะคุ้งขึ้น
มันจะพุ่งทะลุเลย
นั่นแหละผมก็เอ๊ะมันจะจริงปะ
<laughs> จริงไหมทีนี้
แต่พอไม่พอมาดู
โอ้จริง
ช่วงระยะเจ็ดสิบวันเนี่ยมันก็ดี
มันดีจริง
มันพุ่งจริง
อื้อหือ
ส่งพอลวงดี
นั่นนะนั่นนะ